สวัสดีค่ะ มาพบกับน้อง Buakaew ในช่องน้อง Buakaew KengTung เช่นเคยนะคะ เช้านี้น้อง Buakaew ก็ได้มีโอกาสมาส่งหลานมาเรียนที่โรงเรียนวัดสามัคคีสวนดอกนะคะ แล้วก็จะมาอัปเดตคอมที่พี่ fc นั้นบริจาคมาใช้งานได้หรือไม่นะคะ น้อง Buakaew ก็นั่งอยู่ที่หน้าคอมตัวนั้นแล้วนะคะ ก็ใช้งานได้นะคะน่าจะเป็นตัวนี้กับตัวนั้นนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ก็พี่พี่ fc เขาบริจาคมาเนาะก็ใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็จะมีสาวๆมาเออเออจะบอกว่ามาเรียนคอมเยอะมากเหมือนกันนะคะเนี่ยตอนนี้เขาก็เปิดสอนหนังสือแล้วนะคะ แล้วก็คอมก็มีสาวๆมาเรียนแล้วเหมือนกันค่ะ นี่เลยนะคะ มีสาวๆมาเรียนเยอะเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่านักเรียนมีเท่าไหร่นะคะ เพราะน้องแก้วยังไม่ได้เจอครูใหญ่เลยนะคะ ก็พาหลานมาสมัครเรียนแล้วก็มาดูห้องคอมเลยทันทีค่ะ เพื่อที่จะอัปเดตให้ดูว่าคอมใช้งานได้นะคะ